เราจะพาทุกคนได้เห็นมุมมองใหม่ๆกับสถานที่แห่งนี้ครับหนึ่ง destination ในชีวิตผมและหนึ่ง destination ที่ทางรายการนั้นอยากจะให้ทุกคนได้เห็นมุมมองใหม่ๆกับภาพมุมสูงของกำแพงเมืองจีนและวันนี้เราอยู่ที่นั่นครับ อากาศแบบ หนาวมากอะ คือผมพยายามพูดให้มันชัดกว่านี้นะครับ แต่ปากครับมันแข็งมาก ตอนนี้ผมนัดป้อไว้ฮะอยู่ด้านในครับ ที่นี่เขาก็จะแบบเปิดให้เที่ยวนะฮะแต่ว่า เอ่อจะมีจุดที่คุณต้องจอดรถหลังจากจอดรถแล้วปุ๊บเนี่ยก็ต้องใช้เท้าเนี่ยเดิน เดินขึ้นไปข้างบน ความน่าแปลกใจและเรื่องตลกมากเลยนะ ลองดูดิดูรอบๆดูรอบๆดูรอบๆดูรถดิ ดูรถท่องเที่ยวฮะดูดิ เยอะมากอะ เยอะมากเยอะแบบเยอะมากแต่เชื่อไหมฮะว่า ด้วยความใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ความแบบยาวของกำแพงเมืองจีนครับเวลานักท่องเที่ยวเนี่ยไหลเข้าไปไหลเข้าไปเนี่ยเหมือน เข้าไปแล้วหายเข้าไปแล้วหายไม่มีสภาพที่คุณต้องแย่งกันถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยไม่มีเลยนะฮะ สุดยอดมากครับป้อครับ
กำแพงเมืองจีนใช่ไหมครับแมน
อากาศนี่แหละครับผม
เฮ้ยไม่ใช่แมน
<laughs> หนาวจริงครับหนาวหนาว
หนาวจริงครับอะอากาศที่นี่ตอนนี้ก็ประมาณเลขตัวเดียวนะหนึ่งสององศา
จุดที่เรายืนอยู่มันอยู่ส่วนไหนของกำแพงเมืองจีน
เรียกว่าเป็นส่วนที่รับการปะทะหนักที่สุดของเมืองจีนนะครับคือด่านที่เรามาอยู่ตรงนี้นะครับมีชื่อว่าด่านปาตาหลิงครับผมเมืองจีนเนี่ยแต่ก่อนยังไม่ได้เป็นปึกแผ่นเหมือนเช่นทุกวันนี้นะครับก็จะมีกำแพงนี่แหละเป็นด่านที่คอยคุ้มกันประเทศ
ครับ ครับ ครับ
จากข้าศึกทางทิศเหนือพวกทิเบตมองโกพวกนั้น
อ๋อโอเคฉะนั้นเนี่ยคือตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะโดนหนักสุดว่างั้น
นะครับ โดนหนักสุดเลย
ใช่ไหมฮะโอเค
และที่บอกว่าโดนหนักสุดและก็เป็นที่สวยงามที่สุดของด่านที่อยู่ในกับปักกิ่งด้วยครับผม
จริงเหรอ
ครับผมไปดูกันเลยไหม
ไปไปเลยดีกว่าฮะ
ไปเลยครับผม
ผมลงรถมาปั๊บเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยเราบินกันเลยดีกว่าพี่เราลุยเลยดีกว่า พอขึ้นบินครับภาพที่เราเห็นมันมากกว่าภาพที่เราฝันเอาไว้ในในสมองในจินตนาการเราเพราะว่า
ครับผม
เราคิดแค่ว่าผ่านแค่เทือกเขาแต่ภาพที่เราเห็นคือกำแพงเมืองจีนครับ ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเทือกเขาต่างๆคดเคี้ยวเป็นเหมือนมังกรเลยทีเดียวและที่เซอร์ไพรส์ครับที่เราไม่ได้คาดคิดและไม่มีภาพมาก่อนในจินตนาการของผมเลย
ครับผม
นั่นก็คือกำแพงเมืองจีนบนภูเขาที่ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีจากสีเขียวมาเป็นสีเหลืองและเป็นสีทองสีแดง
ส้มแดงครับผม
โห ขี่อูฐครั้งแรกในชีวิตกับการขี่อูฐ
ไม่ได้ขี่ในทะเลทรายนะขี่ที่ขี่ที่บนถนนนี่แหละ ครับผมและด่านปาตาหลิงแห่งนี้นะครับมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
ฮะ คือ
เป็นด่านที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เรียกว่า cable car คอยบริการไว้อยู่ถูกต้องครับผม
กระเช้า อุปกรณ์ยอดนิยมของประเทศจีนในการที่ใช้ขึ้นภูเขา
ถูกต้องครับผม
ก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากขึ้นนะครับไม่ต้องเดินขึ้นไปอยู่เมื่อก่อนต้องเดินใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมกำแพงเมืองจีนเนี่ยเขามีคำพูดโบราณเขาว่าถ้าใครมาถึงกำแพงเมืองจีนแล้วถ้าปีนไม่ถึงยอดเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ใช่วีรบุรุษ
ฮะ ฮะ อ๋อ
สำหรับผมคิดแล้วนะแมนที่เป็นวีรบุรุษอย่างแมนเนี่ย
ฮะ
กระเช้านี่ไม่เหมาะ
ครับ
ไม่เหมาะเลยจริงๆอย่างแมนเนี่ยมันต้องแบบ
ขอบคุณครับผม
ต้องเดินขึ้นไปอ่ะคือ
สบายมากก็ไม่ติดหรอกเอาจริงๆเออ
ถูกต้อง คือมันเป็นการวัดแรงศรัทธาอีกอีก
ผมไม่ได้ศรัทธา <laughs> ผมไม่ได้ศรัทธา
วัดความเป็นวีรบุรุษแล้วกันนะ
ผมแค่ชอบมันผมแค่รักแล้วก็คือชอบอยากเห็น เพราะว่า
ทำอะไรครับแมน
อังไฟครับ
มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
คือมันอุ่นดี
มันอุ่นใช่ไหม
อันนี้ที่มันเผามันใช่ไหม
เผาจนสุกแล้วนะฮะ
เออมันดูน่ากินมากเลยจริงๆนิ่มมากนุ่มๆดูดิ
ยิ่งกว่า French fry นะฮะ
ดูควันดิ
ระระวังระวังลวกนะฮะ
โห
โหนี่คือ
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมสมคำล่ำลือนะฮะ
อร่อยมากอ่ะ
มาหน้าหนาวเนี่ยถ้าไม่ได้กินมันเผาเนี่ย ก็เรียกได้ว่ามาไม่ถึงเหมือนกันนะที่เนี่ยนะครับ
ผิดนะผิดนะต้องกินต้องกิน
ต้องกิน
น่า <laughs> เราบอกให้แบ่งให้แบ่งใช่ไหม
ให้แบ่งครับผม
ให้แบ่งแบ่งโอเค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 
เขาบอกเขาบอกว่าอย่าอร่อยคนเดียวอย่าอร่อยคนเดียวอย่าอร่อยคนเดียว
อย่าเราคนเดียวอย่าคนเดียวโอเคโอเคโอเค
<laughs> ความหมายเขาคืออย่างนั้น
ขอบคุณครับเจ๊เชื่อ ไอ้ที่ทุบตับตุบตับทุบ
นะครับเรามากิน
ครับ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งฉบับเมืองจีน
อืม
แต่ที่นี่ไม่มีหมูนะจะมีแค่ไก่กับเนื้อแพะ
ผมชอบนะผมชอบ local food ผมชอบอะไรเงี้ยถึงแม้บางอย่างเราจะทานไม่ได้ก็แล้วแต่ แต่เราก็พยายามจะทานเออบางอย่างนะ
ท ทานไม่ได้เหรอครับ ผมเห็นที่มาเนี่ยทานหมดเลยนะ
<laughs>
ที่ที่ใส่เนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นออริกาโนของเมืองจีน ช่วยทำหน้าได้แบบรสหน้าที่แบบอร่อยนิดนึงนะแบบหน้าแบบตอนแรกคือ ใช่ไหม
แพะครับ นุ่มกว่าหมู
นุ่มกว่าหมู
นุ่มมากอ่ะ มันมันนุ่มมากอ่ะบอกไม่ถูกเนื้อมัน เนื้อมันแบบ นุ่มๆเจลลี่เจลลี่หน่อยบอกไม่ถูก จริงๆอร่อย อ่ะอร่อยอ่ะ
ไปนะฮะ อ๋อตั้งหวะตั้งหวะตั้งหวะ
อ๋อจ่ายตังค์เหรอ